ก็เคยนะคะเขานอกใจก่อนไงเราก็นอกใจเขากลับ แต่ว่า
ก่อน
ก็เขานอกใจเราก่อนแล้วก็รู้ว่าเป็นใครด้วยนะคะทุกวันนี้ฉันยังจำเขาได้
แล้วก็เลยต้องเดือนนี้เลยนะเอาข้อมูลนะเวลานี้เลยนะคือผ่านไปแค่ครึ่งเดือนใช้เป็น 10,321 บาทคือเป็นเงินเดือนจากบริษัทถูกไหมก็ประมาณ6หลักประมาณเท่าไหร่อ่ะก็หลักแสนอ่ะถ้าให้พูดใช่
อ่าใช่ เออแสนกว่าผมว่ามีวีรกรรมคือขี้แตกขี้แตกสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ออม
อ๋อม Channel ค่ะ
Channel ค่ะนี่คือเป็นคลิปแรกเลยนะคะที่เราตั้งใจทำมากๆในช่องนี้นะคะก็อยากฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามให้พวกเรากันเย่อะๆ
ใช ที่จริงอะต้องเกริ่นก่อนว่าเรามีช่องก่อนหน้านั้นแล้วชื่อว่าออมออม The Sister อันนั้นคือทำตั้งแต่แบบ5 ปีที่แล้ว
วีราแฟมี่
แต่เราก็เปลี่ยนชื่อมันจะได้แบบ search ง่ายขึ้นเป็นออมออม Channel ก็อาจจะสะดวกมากกว่าเป็นคลิปแรกที่จริงจังนะคะแต่ถ้าใครเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะก็จะเห็นคลิปอื่นคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นคลิปที่เวลาเราไปเที่ยวสมัยเราเรียนอยู่แต่ว่าตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะคะเราจะมาถี่ๆเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อกันแต่ก่อนอื่นคลิปนี้เราทำอะไรกันคะ
Channel ใช่ ต่างประเทศใช่ เราจะมาพูดเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เราใช่ไหมแบบชีวิตคำถามที่คนสงสัยแล้วก็จะมาตอบคำถามให้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลย
ใช่เพราะว่าเวลาเราเล่น Q&A ใน Instagram เนี่ยคนจะ DM มาเยอะมากหรือว่า Q&A เยอะมากซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้ตอบแต่บางทีตอบไปแล้วแต่ก็มีคนมาถามซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะบอกกันอีกครั้งหนึ่งแบบหมดเปลือก
ใช่ เปิดหมดทุกอย่างที่อยากรู้ที่ไม่เคยบอก <laughs> ที่ไม่เคยบอกที่ไหนนะคะจะบอกในนี้หมดเลยเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ใช่เปิดหมดเปิดเลยฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เคยอกหักไหมก็แน่นอนว่าต้องเคยเป็นธรรมดาถึงเราจะดูแบบสวยขนาดนี้ใช่ไหม <laughs>
จะชมตัวเองไปอีก
แต่ก็ต้องเคยอกหักเป็นเรื่องธรรมดานะคะจริงๆออมอะอกหักในช่วงแบบปี1ปี2เนาะช่วงประมาณนั้นก็จำได้ว่าคบกับคนคนหนึ่งนะคะแล้วเหมือนที่บ้านเนี่ยไม่ค่อย
อ่า
happy ก็เลยทำให้ต้องเลิกกันไปออมก็รู้ใช่ปะ
โอเค
ว่าคือใครอะไรอย่างนี้เขาก็เป็นแบบที่บ้านบอกจริงๆก็คือแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบแล้วก็โชคดีแล้วที่เลิกกับเขาแต่ตอนนั้นก็คือแบบเศร้ามากนะคือกินไม่ได้นอนไม่หลับ
รู้แหละ แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วเพราะเราแต่งงานแล้วนะคะแต่งงานแล้ว
คือเราก็แต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้คือ strong แล้วคือต้องบอกว่าเราต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาเนี่ยแหละจนกว่าเราจะเจอคนที่ดีที่สุดจะรอเราอยู่ข้างหน้าดังนั้นใครที่อกหักไม่ต้องเศร้าไปนะคะคุณยังมีโอกาสอีกเยอะอย่างเงี้ยดังนั้นไม่ต้องเสียดาย
ถึงจะ 40 แล้วก็ยังมีค่ะไม่ต้อง
ถูกไม่มีจำกัดอายุเรื่องความรัก80ก็แต่งงานได้จ้ะ
ถูก อย่างของคือตอนม.1 มีรุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่ม.6 แล้วเขาก็มาแบบไปเหมือนมารับน้องแต่ตอนนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่เป็นพี่ที่ดีแบบเป็นพี่ที่รักแต่มันไม่เรียกว่าเป็นแฟนอะก็คือเหมือนแค่ว่า
เด็กมากแม่ ไม่ได้เป็นแบบกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กอะเพราะว่าไม่เคยไปไหนเลยเดินผ่านสวนกันอะไรแค่นั้นเฉยๆแบบมีแบบคุยโทรศัพท์บ้านเลยน้อยๆแค่นั้นอะ
แบบรุ่นพี่รุ่นน้อง เอางี้ก็คือ
ไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันไม่เคยจับมือกัน
เออไม่เคยอะไรเลย
ไม่เคยอะไรเลยอยู่แค่ในโรงเรียนแค่นั้นแล้วก็เห็นหน้ากันเดินผ่านกัน
อยู่ในโรงเรียนแล้วเขาก็เตะบอลแล้วก็จะกลับเพราะเขา
ก็วิ่งมาส่งมันไม่เรียกว่าแฟนป้าก็เลยอะโอเคงั้นก็เรียกว่าไม่เคยอกหักค่ะ
อันนั้นไม่เรียกว่าแฟนนะอันนั้นไม่เรียกว่าแฟน โอ้ยอะไรสวยวะสวยไปอีก คนแบบไหน
อ๋อมเหรออ๋อมก็ไม่ชอบคนที่แบบว่าดูถูกคนอื่น คนที่แบบว่ามาขอยืมเงินหรืออะไรอะไรพวกนั้นยืมแล้วไม่คืน หรือคนที่แบบว่าจมไม่ลงไม่รู้ว่าเรามีเงินเท่าไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยชอบคนประเภทนี้เท่าไหร่
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะถ้าเป็นผู้ชายจะไม่ชอบผู้ชายแบบขี้เก๊กหรืออะไรแบบเนี้ยว่าประมาณแบบว่าฉันมีนู่นมีนี่นะหรือแบบอวดๆโชว์นิดหนึ่งเงี้ยเราจะไม่ชอบเราจะรู้สึกว่าแบบไม่เป็นธรรมชาติถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไม่ชอบคนที่เหมือนแบบว่าต่อหน้าเราใช่ไหมดีกับเรามากแบบชมดีมากเลิศเลออะไรอย่างงี้แต่พอลับหลังเอาเราไปนินทาแบบเนี้ยจะไม่ชอบเพราะรู้สึกว่าแบบข้างหน้ากับข้างหลังอะมันต้องเหมือนกันงั้นแบบนั้นนะมันคือมันไม่จริงใจแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราก็ไม่ต้องมีเพื่อนแบบนั้นก็ได้ถ้าเป็นแบบเอาเราไปเมาที่หลังแต่ก็ยังไม่เคยเจออะไรเบอร์นั้นเนาะส่วนมากก็แค่แบบเรื่องเงินมีมายืมบ้าง
อ่า เออชีก็ไม่ชอบ เออไม่ชอบ อืม ใช่ ใช่ อ่า
ใช่แต่เราก็ไม่ได้ให้ไง
ใช่เพราะเราไม่มี แน่นอนตอบพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสามมี <laughs>
หนึ่งสองสามมี เยอะด้วย
อยากพูดเราก็จะร้องไห้ทุกครั้ง
ไม่เป็นเรื่องที่คนไม่เคยรู้คนจะคิดว่าเรา perfect มีความสุขไม่เขาจะเห็นูแต่ใน
อืม ชีวิตสวยหร
IG ไงว่าเราไปเที่ยวมีความสุข
คือว่าน่าจะเป็นทุกคนแหละว่าก็ไม่มีใครอยากลงรูปที่ไม่สวยทุกๆคนอ่ะมันก็ต้องมีความทุกข์อย่างอ๋อมกับพี่ออมอะเรื่องที่เราเครียดอะคือเรื่องงาน
เออ แต่เราก็มีวิธีการแก้ของเราคือถ้าเวลาเราเครียดเราทุกข์เรื่องงานเนี้ยออมก็จะเดินไปหาอ๋อมด้วยความที่บริษัทเราก็เหมือนเราแบบเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเราก็จะปรึกษากันละกันก็ยังดีที่ออมมีอ๋อมอ๋อมมีออมถ้าสมมติอยู่คนเดียวมันก็โดดเดี่ยวถูกปะล่ะ
ใช่ ใช่
ดังนั้นคือเราก็ไม่ได้แบบ perfect ไม่มีความทุกข์ไม่มีความเครียดอะไรเลยมีความเครียดเหมือนคนทั่วไป
ใช้เงินเดือนละกี่บาทให้พี่ออมพูดก่อนเพราะเขาคงคอนเซปต์
งอกงก
งกนะ
นะคะก็คือใช้น้อยเนี่ยสมมติเดือนนี้เลยนะเอาข้อมูลนะเวลานี้เลยนะคือผ่านไปแค่ครึ่งเดือนใช้ไป 10,000 บาท 10,321 บาทเธอเปิดเลยเธอใช้ไปเท่าไหร่
ฉัน
ของอ๋อมเยอะกว่าแน่นอน
อย่าให้ฉันเปิดแต่ว่าฉันบอกว่าฉันใช้เยอะเพราะว่าซื้อคอร์สกดสิวแล้วก็ซื้อคอร์สทำทรีทเมนต์ไว้นะคะก็เลยจะมีหมดไปกับตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเพราะคอร์สมันก็10แถม2อย่างเงี้ยมันก็คุ้มกว่าซื้อแยก
แต่ก็คือไม่ถึงหลักแสนแน่นอนก็คือในแต่ละเดือน
ใช่เพราะว่าบัตรมีไม่ถึงอะค่ะ
ใช่
ส่วนใหญ่ที่เห็นว่าแบบเอ้ยทำไมเสื้อผ้าเปลี่ยนบ่อยอะไรก็คือ
ก็คือใช้ด้วยกัน
โดยเฉพาะยืมของน้องเอิร์น Together นะคะแปะช่องไว้ของน้อง ตอบได้พร้อมกันว่า
ตอบได้พร้อมกันหนึ่งสองสาม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะคนจะชอบบอกว่าออกมาทำจมูกหรือเปล่ามันจะมีความโด่งมีความอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเราแต่งหน้าก็ช่วยนะแต่ไม่เคยทำอะไร
เป็นไปได้ บอกกันว่าไม่ได้แอนตี้การทำศัลยกรรมแค่ว่าตอนเนี้ยด้วยความที่ออกมาไม่ได้มีว่าแบบเอ้ยอยากทำอะไร
อยากแก้อะไร
เอออยากแก้อะไรเพราะรู้สึกว่าแบบนี้โอเคแล้วแต่อนาคตถ้าสมมติแบบหนังตาตกแก่ไขมันที่ตาปิดอะไรเงี้ยก็อาจจะทำก็ได้เออก็เป็นไปได้คือแต่ปัจจุบันอะไรไม่เคยทำเท่านั้นเองเทียบกับอ๋อม
ใช่ใช่ ก็ต้องไปดึงนิดนึงใช่ ใช่ไม่เคยทำเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบ
เอาเคยดัดฟัน
ดัดฟันแล้วก็ทำให้หน้าเปลี่ยนไปเหมือนกันดัดฟันเพราะแต่ก่อนฟันเราแบบ
นับไหม เรียกว่าเหยินค่ะ
ฟันเหยินมากแล้วพอดัดฟันก็คือหน้าก็ดีขึ้นแล้วก็แบบแก้มอะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนไปเลยเหมือนทำนะแต่ว่าไม่ได้ทำ
อีกอย่างหนึ่งคือการออกกำลังกายที่รู้สึกว่าพอช่วงหลังๆที่ออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารแบบคุมอาหารน่ะหน้าเล็กลงโดยเห็นได้ชัดแต่ทางเนี้ยขึ้นอยู่กับคนไงคือของอ๋อมช่วงบนลงง่ายช่วงล่างลงยากแต่ของพี่อ๋อมก็คือช่วงล่างลงง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
กว่าช่วงบนใช่จะมีปัญหาที่เอวมากกว่า
ใช่ก็คือแล้วแต่ ชอบกระเป๋า
ชอบ กระเป๋าเหมือนกันกับนาฬิกา
ชอบกระเป๋ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่จะออกมาจะชอบกระเป๋ามากสุด
นางชอบ Hermes เท่านั้น คือออมอ่ะไม่ได้ชื่นชอบ Hermes เบอร์นั้นจนกระทั่งออมซื้อทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสวยอ่ะต้องซื้อตาม คือเริ่มจากเขาเลยนะพอเขาซื้อแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถือแล้วมันมีความคุณนาย มีความหรูหราหมาเห่า ก็เลยแบบเก็บเงินแล้วก็ซื้อ และอีกอย่างหนึ่งคือชอบลงทุนนาฬิกาเพราะรู้สึกว่าราคามันขึ้น
อ่า
แต่ก็จะมีคลิปนาฬิกา
ถูกหลายคนอ่ะ
เปิดกลุ่นาฬิกาให้ทุกคนดู
ขอให้เปิดกลุ่นาฬิกานะคะรอดูเลยเร็วๆนี้
แต่ราคาขึ้นจริง
ราคาขึ้นถึงแม้ว่าจะลงแต่ก็ยังสูงมากขึ้นกว่าตอนที่เราซื้ออ่ะ
ใช่ คือขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วถึงแบบกระเป๋านาฬิกาเราเอาไปปล่อยใช่ป่ะเราก็ได้กำไรแน่นอน ดีกว่าไปลงทุนอย่างอื่น
เดี๋ยวจะมาเอางี้ดีกว่าว่าถ้าใครอยากให้อ๋อมพูดเรื่องกระเป๋าที่เคยซื้อตั้งแต่แบบสมัยมัธยมจนถึงปัจจุบันว่าตั้งแต่ราคากี่บาทจนตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ให้คอมเมนต์กันไว้เพราะเดี๋ยวจะบอก
เออ
แน่นอนสำหรับอ๋อมอ๋อมชอบมากส้มตำปลาร้าชอบกินแบบเพลิงๆอ่ะเข้าใจป่ะแบบร้านที่เป็นสังกะสีอะปลาร้ามันจะเหม็นมันหอมมากคือคนอื่นอาจจะบอกว่าเหม็นแต่อ๋อมว่ามันหอมแล้วก็แบบเป็นตอนๆนะเข้าใจป่ะแล้วข้าวเหนียวก็ต้องบีบแบบเงี้ยให้มันแบบ
มันจะมีอะไรที่เธอชอบ เออ อย่างเงี้ย
แน่นๆแล้วก็จิ้มลงไปอ่ะพูดแล้วก็หิว
แน่นๆพูดแล้วก็หิวเอางี้อ๋อมชอบกินปลาร้ามาก
อยากกินนะ มาก
คืออ๋อมคือลูกอีสานตัวจริงเสียงจริงบอกงี้เลยแต่นี่กินไม่เป็น
แต่นี่กินไม่เป็นนะคะบอกเขาไป
แต่ชอบกินทุกอย่างที่เผ็ด เช่น ส้มตำ ลาบหมู น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่องอะไร
เราไปนั่งกินข้างทางได้เปล่า
กินได้สิจ้าชอบมากกะเพราหมูสับนะคะ โดยเฉพาะข้างทางหน้าบริษัท เจ้านี้เด็ดดวงมาก อร่อยมาก กินได้ทุกวันอะ
ถ้าใครมีร้านเด็ดๆร้านโดยเฉพาะส้มตำปลาร้านะคะรบกวนคอมเมนต์ไว้ให้ด้วย
พูดแล้วหิว ที่ไหนก็ได้ที่สะอาดอะจะข้างทางในห้างอะไรก็ได้
ใช่
กินได้หมดไม่เกี่ยง
ได้หมด ไม่เป็น
ไม่เป็นอะไรสักอย่าง ไม่แต่ว่ามีใบขับขี่คืออย่างนี้เวลาเราไปสอบขับขี่อะคือมันไม่เหมือนถนนจริง
<laughs> มีใบขับขี่เหมือนกัน
แล้วก็จำที่ครูฝึกบอกว่าหมุนนี่สี่รอบ ตรงไปอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเราก็ทำได้ แต่พอออกสนามจริงอะที่แบบไปขับตามถนนจริงๆอะไม่รอดเลยงงมาก
ขอเล่าเรื่องพี่อมนิดนึงได้ปะคือวันนั้นอ่ะออมยังขับรถไม่เป็นแต่ก่อนพี่อมขับเป็นพี่อมเป็นขับขี่
ทำไม่ได้ เออ
แล้วก็นั่งไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงประชาชื่นก็คือแถวบ้านต้องขึ้นทางด่วน10
เออ
บาทไปออมก็นั่งข้างพี่ออมแล้วตอนนั้นนะคุยโทรศัพท์อยู่ก็คือโทรจองร้านอาหารแล้วพี่ออมไม่รู้ทางอะไรเลยคือแต่ก่อนมันไม่มี Google ไงทุกคนเข้าใจปะ
เอา
Google Map พี่ออมก็ไม่รู้ทางออมก็บอกพี่ออมขับตามแท็กซี่คันหน้าไปออมก็คุยโทรศัพท์จองร้านอาหารวันเกิดให้พี่ออมอยู่โดนมอเตอร์ไซค์บีบด่าเยอะมากทุกคนแบบปี๊ดปี๊ดปี๊ดก็งงเกิดอะไรขึ้นคือมันไฟแดงแล้วจ้าแต่เจ๊อะ
ฉันก็ขับไปเลยจ้ะ ขับตามแท็กซี่ก็บอกให้ขับตามแท็กซี่ไปไง
ตามแท็กซี่ ก็ตามไง
ตาฉันก็ไม่ได้มองอะไรเลย ก็คือมองแค่แท็กซี่
แล้วคือไม่สนใจเว้ยก็คือมอเตอร์ไซค์ด่าเยอะมากนะคะจริงๆตอนนั้น
คือ
ไม่คือพี่บอกห่วงจริงต้องยอมรับแต่ถามว่าออมขับได้ไหมออมขับได้เพราะตอนนั้นออมขับไปกินข้าวกับเอิญที่ทองหล่อขับได้แต่ว่าเรียกว่าไงไม่ชำนาญก็คือใบขับขี่เรามีนะคะแล้วก็ได้ต่ออายุทุกอย่างแต่แค่ว่าจะขับไม่เก่งก็
จักรยานก็ไม่เป็นลูก
รถอะไว้ฉุกเฉินดีกว่าแต่จักรยานยอมรับว่าขี่ไม่เป็น
ก็ขี่ไม่เป็นยอมรับขี่เป็นแต่สี่ล้อผิดไหมอะสองล้อขี่ไม่เป็นเลยมีเอวาทำเป็นคนเดียวตอนนี้นะคะ
อายมากอะ
อีก3คนทำไม่เป็น ออมอ๋อมเอิญก็ยังคงเหมือนกัน
ใช่คือเคยฝึกแล้วพี่อมก็เคยฝึกแล้ว
เคยคางแตกไปแล้วรอบนึง ฝึกที่โรงงานบริษัท แล้วก็ขี่พี่อิดปล่อยใช่ปะคางแตกปุ๊บปักไปกับพื้นเลยจ้ะ แล้วก็เข็ดไม่เอาแล้วไม่ทำอีกแล้ว
แล้วผิดก็ยืนหัวเราะไม่สนใจ
แล้วพี่อิดไม่ช่วยหยุดไม่ช่วยอะไรเลยจ้ะ ฉันก็ขี่ไป นี่ก็ไม่เบรกด้วย <laughs> ขี่ไปเรื่อยๆจนเกือบชนรถขายยา งงมาก
2เคยมีที่นับจริงๆจังก็คือครบ6ปีนะคะ
นับจริงจังนับไม่จริงไม่จังอีกกี่คนเนี่ย
ไม่จริงไม่จังก็ไม่ต้องนะไม่ต้องพูดถึงเขาจะ
รวมนิ้วเท้าด้วย
คนที่อย่าโกรธกันเพราะว่าคนจริงจังก็คือหมายถึงว่าอามาบ้านรู้จักบ้านเขาไม่ใช่
คือไม่ใช่แค่เดินผ่านที่โรงเรียนแล้วบอกว่าเป็นแฟนกันลูก
แล้วคือเรามาเขามาบ้านเราเราไปบ้านเขารู้พ่อแม่รู้จักกันอะไรแบบนั้นนะคะก็คือ1คนที่ครบ6ปีเนาะตั้งแต่ม.5 จนถึงเรียนจบนะคะแล้วก็คนปัจจุบันก็คือนับว่า2คนนะคะที่เหลือไม่นับเพราะเป็นเหมือนเด็กๆแค่คุยเล่นๆอะไรกันเฉยๆ
เด็กๆใช่ ของออมน่าจะพี่อิดคนเดียวนะที่นับ <laughs> แล้วก็เป็นแฟนตอนที่แบบว่าเรียนจบแล้วเรียบร้อยแล้วก็จนมาถึงคนที่แต่งงานก็คือเป็นพี่อิดคนเดียวนะคะใช่มีคนเดียวเลยเป็นไงรักเดียวใจเดียวไหม อ่ะตอบเลยฉันไม่เคยเป็นไง
ก็มีแค่คนเดียวไง
สวยและดีมากไหม
แล้วคือไม่ใช่คือมีคนเดียวแล้วแก่แล้วเข้าใจป่ะแบบ30 แล้ว
ออมเธอต้องยอมรับแล้วจุดนี้เร็วๆบอกเขาไป
ยอมรับว่าก็เคยนะคะเขานอกใจก่อนไงเราก็นอกใจเขากลับแต่ว่า
ต้องไปก่อน
ก็เขานอกใจเราก่อนแล้วก็รู้ว่าเป็นใครด้วยนะคะทุกวันนี้ฉันยังจำเขาได้
แล้วก็เลยต้องทำกลับนะคะ
ฉันชี้ใส่กล้องเขาเขาจะดูไงเพราะว่าบางทีเขาก็แบบมือลั่นมากดไลค์ไอจีฉันบ้างอย่างเงี้ย
แฟน ก็คือเขาทำเราก่อนก็ต้องทำเขากลับนี่ไลฟ์มาไลฟ์ไป
แต่ที่จริงมันไม่ถูกต้องไม่คือที่จริงมันไม่ควรทำแต่ตอนนั้นเด็กด้วยใช่ตอนนี้มีสติแล้วตอนนี้แบบรักเดียวใจเดียวไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลย
ตอนนั้นเด็กไม่ค่อยความคิดไม่ค่อยมี และมีสมองแล้ว ใช่ในอดีตก็ผิดพลาดกันได้เป็นเรื่องปกติ
ถูกแต่ก็ไม่ควรทำค่ะถ้าเลือกได้ก็ไม่ควรที่จะผิดพลาด
แต่ก็ไม่ควรทำ ใช่
นาฬิกา
นาฬิกาเหมือนกันใช่เจ็ดหลักเออใช่
เหมือนกัน 7หลัก แต่ว่าถ้าอยากรู้นะคะเราดูอย่างที่บอกไปกด subscribe ไว้เลยนะคะ
กดตามช่องนี้เลยค่ะทุกคนเราจะมาบอกหมด
ถูกต้องเพราะเราจะมีอะไรเด็ดๆอีกเยอะมากแค่ไม่ใช่แค่นาฬิกาแล้วจะมีแบบ
ถูก ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้มั่นใจว่าคุณอยากรู้แน่นอน
ทุกอย่างที่คนอยากรู้ ให้ยอมก่อน
ที่สุดในชีวิตคือตอนเด็กๆตอนอยู่ประถมเนี่ยเราเป็นคนที่ใส่กระโปรงไปเรียนใช่ไหมแล้วเวลาเรานั่งเราจะถกกระโปรงขึ้นแล้วก็นั่งเพราะเรารู้สึกว่ามีกระโปรงทับอยู่อะรู้สึกว่า
ก็คือเด็กหญิงล้วนอะราชินีบนอะ
เด็กหญิงรู้นะชนีบน แล้ววันนั้นครูเรียกว่าเด็กหญิงประภาพินตอบคำถามหน่อยค่ะนี่ก็ยืนขึ้นด้วยความมั่นใจมากแล้วคือกระโปรงมันติดอยู่ที่ขอบกางเกงในเข้าใจไหมทุกคนแล้วคนข้างหลังก็คือเห็นกางเกงในฉันหมดเลยคือวันนั้นคืออายมากแล้วคนก็แบบอ้อมอ้อมอ้อมอย่างนี้แบบเรียกทำไมเรียกทำไมก็เลยแบบหลังจากนั้นไม่ยกกระโปรงอีกเลย
สีอะไรกัน กางเกงในสี อ๋อไม่ได้มียกกระโปรงแต่ผมว่ามีวีรกรรมคือขี้แตกที่ฮ่องกงก็คือจำได้ไปกับอากงอามาแล้วก็พี่ออมก็คือเรานอนด้วยกัน4 คนกำลังจะเดินจากห้างกลับโรงแรมแล้วทีเนี้ยปวดมากแล้วห้องน้ำคิวยาวมากทุกคนยาวแบบมันยาวขนาดอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ว่าคือยาวมากก็เลยคิดว่า
ใช่ เออ กับโรงแรม เหมือนมีแค่ 2ห้องอ่ะ เออ
ไม่ไหวแล้วแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะออกมาแล้วมันจะออกมาแล้วระหว่างที่ลงบันไดเลื่อนอะนั่งกับพื้นบันไดเลื่อนเลยว่าก็เหมือนแบบ ปวดกลับไปก่อนนะอย่าเพิ่งออกมาจนมันไม่ไหวแล้วทุกคนเข้าใจป่ะหูรูดมันไม่ไหวแล้วคือมันคงอัดสะสมมาใครกินข้าวอยู่ขอโทษด้วยและทีเนี้ยขึ้นลิฟต์ปุ๊บจ้ะขึ้นลิฟต์ปุ๊บคนเยอะมากในลิฟต์ก็คือพวกแขกที่พักในโรงแรมอ่ะฉันอายมากเลยพูดถึงทุกวันนี้
ระเบิด โรงแรมดีด้วยนะ5ดาว
แขกที่พักเยอะมาก และพอฉันเข้าลิฟต์ปุ๊บฉันมันพรวดออกมาคือหูรูดมันไม่ไหวแล้วเว้ยคือมันพรวดออกมาปูนขนาดไหนแล้วที่มันไม่หลุดออกมากองที่พื้นโชคดี
ไม่ได้อยู่ในกางเกงใน
อยู่กางเกงในแล้วใส่กางเกงยีนกางเกงใส่กางเกงยีนก็โชคดีมาก
ไม่รวบรวมไว้อยู่ ไม่รัดไว้อยู่ ฉันจำนั้นไม่ได้กลิ่นฉันไม่จำ
รู้ว่ามันเหม็นมากในห้องแล้วลิฟต์คนเยอะมากทุกคนเข้าใจปะคือเขาก็คงรู้ว่าอีเนี่ยใครสักคนในสี่คนเพราะเราเข้ามาสุดท้ายแล้วลิฟต์มันเต็มเราก็ทำแบบเนียนๆแล้วก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำไปเลยพอถึงห้องคือเขาอันนั้นรู้แค่ว่าอายมากๆอายตัวเอง
จริงๆอายตัวเองไหมเพราะคนไม่ได้รู้ไงน่าจะอายตัวเองไม่ได้อายคนอื่นแต่เนี่ยอายคนอื่นคนอื่นเห็นไง
อายตัวเองมาก อายตัวเองมากเออ
เออคนละแบบแต่ก็อายพอกัน
อืม อายพอกันหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย
ไม่เคยนะถ้าหนีออกจากบ้านเนี่ยไปเที่ยวไม่เคยอ๋อมเคยแต่โดดเรียน
อ่ะ โดดเรียนไปไหน
ไปห้องพยาบาล
อ๋ออ่ะมีโดดเรียนไปห้องพยาบาลบางวิชาที่แบบไม่อยากเรียนเงี้ยเราก็จะแบบ
แต่ไม่เคยแต่ไม่หนีไปเที่ยว แย่มาก
เออมาขอนอนอะไรอย่างนี้
แล้วก็ acting โอ๊ยไอปวดหัวโอ๊ยโอ๊ยนอน
แต่ว่าเคยหนีเที่ยวไหมไม่เคยเลยเพราะเวลาจะไปเที่ยวกลางคืนก็คือเราเที่ยวกลางคืนแบบปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
เออใช่เราเที่ยวน้อยมาก
ครั้งถึงสองครั้งแค่นั้นเพราะฉะนั้นแม่ก็คือแบบเออไปเลยจ้าอยากไปไหนก็ไป
ไม่รู้เพราะอะไร แม่บอกว่าไปบ้างก็ได้นะอยู่แต่บ้านทุกวันเนี้ย
เออใช่เห็นดูเหมือนเที่ยวใช่ป่ะแต่ว่าไม่เลย
จะอยู่อะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย เออไม่ไปเลยเนาะ
ไม่ดื่มไม่อะไรทั้งนั้น
แล้วยิ่งช่วงโควิดยิ่งไม่ไปเข้าไปอีก
ใช่ก็คือไม่ได้ไปหลายปีมากแล้วอะ2 ปีแล้ว
เด็กดีอีกแล้วอ่ะ
ใช่ไม่เคยเลยค่ะ
ถ้าสมมติรวมก็จะมีหลักๆคือเป็นเงินเดือนจากบริษัทถูกไหมก็ประมาณ6หลักแล้วก็จะมีจากการขายขนมซึ่งเราจะเปิดออเดอร์
อ่าใช่ ใช่ บ้านขนมสี่สาวใช่ค่ะเป็นขนมไทย
เดือนละครั้งบ้านขนมสีสาวแล้วก็จะหารการหารครึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีขายเสื้อผ้า
อ่าใช่
มือสองที่เราขายแล้วก็จะมีจากที่แบบว่าได้มาจากการแบบที่แม่เอาเงินไปฝากให้
อ่าพวกลงทุนต่างๆคือพี่อมได้เท่าไหร่เอาก็ได้พอๆเท่านั้นอะมันเหมือนกัน
ลงทุนกองทุนต่างๆ ก็ประมาณ ใช่คือเงินเดือนเราได้เท่ากันแล้วก็ขนมก็หารสองแต่จะมีแค่เสื้อผ้ามือสองที่แบบว่าใครขายคนนั้นก็ได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะก็หลักแสนอ่ะถ้าให้พูดใช่
เท่า แล้วแต่ใช่ เออแสนกว่าใช่แสนกว่าใช่ 200,000
แสนสองแสนอะไรเงี้ยถ้าได้จริงๆใช่
แต่ว่าตอนนี้นะคะเราหารายได้เพิ่ม
เราหารายได้เพิ่มอยู่สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่โดยช่องนี้นี่เองถ้ามีใครใจดีนะคะ
เราสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ไงถูกไหม ถูกต้องรวมไปถึงใน IG เรา
ซื้อสปอนเซอร์ทุกอย่างรับหมดทุกช่องทาง
ก็คือราคาแบบเบาๆมากๆถามมาก่อนได้จ้างได้
ราคาเบาๆมากๆจ้างได้ ทำได้เต็มที่
ทำได้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้อ่ะฝาก
ฝากเลยนะคะขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ พูดคำหยาบบ้างไหมจริงๆไม่พูดอ้าว
มีพูด มีพูดไม่อ่ะงี้
หลักๆพื้นฐานไม่พูดแต่ถ้าหงุดหงิดพูดเลย
เออหลักๆปกติอะไม่พูด เออใช่
ก็จะมีแบบกูมึงก็มีนะเนี่ยมีพูดบางทีแบบแต่ไม่ได้พูดด่าใครนะพูดด่าตัวเองนั่นแหละ
หงุดหงิดพูด หงุดหงิดพูด คือมีแบบอาสบถบ้างอย่างเงี้ยมีแต่ส่วนใหญ่คนที่โดนด่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนถูกต้อง
เออใช่ ก็คือจะเป็นแฟนของเรานั่นเอง <laughs> แฟนเราต้องรับกรรมไปเวลาเราหงุดหงิดเราโดนด่าคือเราจะไม่พูดกับเพื่อนอย่างเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบสมมติแกอ่ะมากสุดแก
ใช่กับเพื่อนไม่พูดเลย ฉัน
ฉันเธออย่างเงี้ยแต่กูมึงกับเพื่อนคือจะไม่เลยก็จะเรียกชื่อเพื่อนเลยแบบอ่ะ
ไม่พูด ถูกแกส่วนใหญ่เรียกว่าแกเออ
แนทมิ้นมุกแกเกออะไรเงี้ยซึ่งดีนะรู้สึก
ใช่ไม่พูด
ดีนะที่ไม่พูดคำหยาบเพราะรู้สึกว่ามันจะติดเงี้ยแต่คนที่พูดก็ไม่ผิด
อะวันนั้นอ๋อมพูดคุยกับพี่ออมอยู่แล้วก็พูดคำว่าโวยพูดคำว่าโวยขึ้นมาเว้ย
เออล่าสุดออมพูดแบบไม่ไปแล้วโว้ยประมาณเนี้ย
พูดอะไรสักอย่างอะเออพูดแบบขำๆอาม่าเว้ยว่าพูดโวยไม่ได้นะห้ามพูดนะเดี๋ยวติดว่าโวยไม่ได้นะเออ
มันเป็นคำหยาบห้ามพูดทุกวันนี้คือต้องพูดแค่ค่ะเท่านั้นดิฉัน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าแล้วเราก็ชินด้วยไงคือด้วยความที่ว่าต้องยอมรับว่าสังคมเพื่อนเราไม่พูดเพื่อนสนิทเราไม่พูดเลยแม้แต่คนเดียวก็เลยทำให้เราไม่พูดก็เรียกกันแบบฉันนะเธอ
เพื่อนไม่พูดเลย เออใช่เธอกับฉันอะไรแบบนั้น
อารมณ์แบบเธอกับฉันไม่พูดคำหยาบ
ถูกใช่
แต่พูดก็ไม่ผิดไง
ใช่ก็ไม่ผิดก็แล้วแต่ถ้าก็พูดไม่ผิดแต่ว่าก็อย่าพูดบ่อยก็จะดีกว่าประมาณนี้คิดว่าอันนี้เป็นแบบเบเบ soft ๆน้ำจิ้มก่อนแต่ถ้าอยากรู้ลึกอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถามมาได้เลยนะคะในคอมเมนต์หรือว่าถ้าใครไม่กล้าคอมเมนต์ก็
มันไม่มีอะไรผิด น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
DM มาถามพวกเราได้
DM มาได้
ก็เดี๋ยวจะรวบรวมไว้แล้วก็จะมาตอบ
คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์ไว้จะตอบให้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปที่ทุกคนอยากรู้ขอฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยฝากช่องอีกครั้งหนึ่งชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ฝากช่องนะคะ ออม ออมอ๋อม Channel นะคะ
AomOam Channel จะเป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์ของเราการลงทุนการใช้ชีวิตของอะไรคุ้มไม่คุ้ม
ถูก ก็คือทุกอย่างอะว่าง่ายๆจิปาถะ
ทุกอย่างที่คิดว่าดีที่อยากบอกคนอื่นรวมถึงแบบแนวคิดการทำงานอะไรอย่างนี้ก็จะบอกหมดบอกแบบไม่เก็บทุกอย่างใช่
everything Tinkerbell หมดเปลือก ใช่หาเงินยังไงที่จริงคนหาเงินได้เยอะกว่าเราแหละแต่ว่าเราก็จะอยากบอกสำหรับคนที่อยากรู้
ถ้าคลิปนี้นะคนดูถึงแบบ 2,000 ฉันก็ happy แล้วเนี่ยคลิปเนี้ยคลิปแรกทุกคนช่วยกันปั่นหน่อยนะคะเอาแบบว่า
ถูก ทุกคนกด subscribe ด้วย
<laughs> กด sub ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากปั่นด้วยนะคะทุกคนจะได้เป็นกำลังใจให้กับเราเนาะคลิปแรกได้มี
ถูกใช่
แรงใจในการทำต่อไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์
คอมเมนต์อะไรอีกอะ
ทุกอย่างที่ทำได้โอเค
ทุกอย่างที่ทำได้ให้กับเราด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย